สวัสดีครับ ผม Face to See You นะครับ กลับมาพบกับการรีวิวเจ้าตัว Oppo joy5 นะครับ คลิปนี้ครับจะพูดเกี่ยวกับตัวของ Calendar นั่นเองดูว่าตัว User Interface เนี่ยเป็นอย่างไร ผมเราก็มาที่ตัวนี้เลย ซึ่งของเจ้า Oppo เนี่ยก็จะวันที่ก็จะเป็นไปเรื่อยๆครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่ 22 เห็นไหมครับ ผมกดเข้าไปปุ๊บ ก็จะมีบอกเลยว่าอยากดูเป็นรายปีนะครับ ผมก็จะเห็นรายเดือนนะครับผม หรือจะเป็น week ก็ได้เช่นเดียวกันฉะนั้นผมต้องการที่จะ add new event ตัวนี้ แล้วก็กดเลยสมมติตัวนี้ test ผมก็ตั้งเวลาได้นะครับ วิธีการตั้งเวลาก็จะปรับเป็นแบบนี้ ตั้งวันก็เลือกวันแบบนี้ ครับผมช่วงเวลาแล้วก็สามารถตั้งเวลาว่าจะมี reminder ก่อนกี่ช่วงกี่นาทีกี่ชั่วโมงยังไงนะครับ add reminder ได้เรื่อยๆ show more option ตัวนี้ เราก็สามารถให้มันว่าเป็น repeat หรือเปล่า ตัว contact ตัว calendar ตัวนี้ เราเข้าตัวนี้ก็คือตั้งหมายว่าให้มัน sync ไปที่อีเมลตัวไหน location นะครับdescription ต่างๆแล้วก็พิมพ์ได้เลยนี้ privacy จะเป็นอะไรยังไงครับ ก็ปกติกดปุ๊บมันระบบก็จะขึ้นมาแล้ว เป็นตัวนี้ test นะครับผมอย่างเงี้ยกดที่ today ซึ่งตอนนี้เราก็จะรู้แล้วว่า เรามีอีเวนต์อะไรยังไงบ้าง ส่วนเราก็สามารถดู all appointment ตัวนี้ได้นะครับผม เราก็จะโชว์ขึ้นมาหมดคล้ายๆเป็น agenda นั่นเอง นี้คือก็สามารถอ่านได้จะเซฟหรือจะส่ง forward ไปให้คนอื่นก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอ่ะสมมติผมขอลบตัวนี้ออกไปก่อน delete ส่วนอันนี้ก็ setting นะครับ ก็ปรับได้ให้เลือกไปที่ sync account ตัวไหนครับมีการโชว์ memo ไปที่ไหน โชว์อะไรบ้างนะครับ start week ringtone alert ต่างๆนะครับ quick response checking for update อะไรพวกนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานก็เป็น UI ที่เรียบง่ายนะครับ ลองพิจารณาดูว่าชอบแบบนี้ไหม แต่ถ้าไม่ชอบก็สามารถโหลดแอปอันอื่นเข้ามาใช้งานได้เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ติดตามผมได้นะครับที่ Face to See You หรือ Subscribe ที่ Channel นี้ได้เลย สวัสดีครับ